ปุ๊กฟริ้ง เอ็น บี Happy Hour กลับมาแล้วครับ วันนี้เรามีภารกิจสำคัญจะไปเซอร์ไพรส์มัมมี่
เรามาเซอร์ไพรส์ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะซื้อเค้กวันเกิดให้มัมมี่ครับ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดมัมมี่ เดี๋ยวเราไปดูว่าเลือกเค้กอะไรให้มัมมี่กัน เอาเค้กอะไรดีเนาะ
แม่ชอบอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตละกันเอาเป็นช็อกโกแลต fudge นี่อันนี้ เดี๋ยวเราไปสั่งพนักงานเขียนชื่อให้ท่านแม่กันดีกว่าครับ
นะก็คือของ
และนี่ ได้เค้กมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอาหารกันแต่ว่าเป็นร้านไหนขออุบไว้ก่อนไปกันเลย และเราก็มาถึงร้านที่นัดหมายกันแล้วนะครับ วันนี้จะมาเลี้ยงวันเกิดมัมมี่ที่ร้านร่ำรวยโภชนา ที่เลือกร้านนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ เรามาทานร้านนี้กับครอบครัว วันนี้เราก็เลยอยากจะมาสร้างความทรงจำใหม่กับครอบครัวในวันเกิดแม่ แล้วก็ที่นี่นะครับของเด็ดเขาก็คือหมูหันแล้วก็เป็ดกีตาร์แล้วก็ของหวานก็คือโอนิแปะกล้วยที่น้ำปลื้มมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของจริงเป็นยังไง
ร้านนี้ ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีรับจัดโต๊ะจีนด้วย
อืม โอเค
ไปไปโกโก้
ไป
และนี่นะครับก็เป็นเมนูแนะนำวันนี้เขามีเซ็ตโปรโมชั่น สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย อันนี้เป็นเซตหมูหันนะครับ จะได้หมูหันไซส์ L กระเพาะปลาน้ำแดงเป๋าฮื้อออสเตรเลียแฮกึ้นแล้วก็เป็ดปักกิ่ง แต่ว่าวันนี้เราเลือกเป็นเซตนี้ เซตที่เป็นอาหารชุดเป็ดปักกิ่ง แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเป็ดกีตาร์ก็เพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยหรือสองร้อยเนาะเพิ่มอีกสองร้อยแล้วก็เราเลือกบวกหมูหันไซส์ L อันนี้อีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า จ้าเอ๋ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ แล้วก็อาหารที่สั่งทยอยมาแล้ว และนี่ก็คือท่านแม่ของผมเอง Happy birthday to you
เดี๋ยวค่อยฉลอง
อะไร และนี่ก็คือมาม่า
แล้วมีใครอีก
มีพี่โน้ต พี่สาวคนโต ของบ้าน และพี่นุ่น ตัวแสบของบ้าน
ตัวแสบ
ที่บอกให้เบอร์หน้า เดี๋ยวเราจะเบอร์หน้าให้ แล้วก็อันนี้นะครับอาหารที่ทยอยมา เริ่มแรกเลยก่อน อันนี้เป็นกระพงนึ่งมะนาว แฮกึ่นทอด และอันนี้ข้าวผัดปู กระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูและเป๋าฮื้อ และอันนี้นะครับมีปอเปี๊ยะแล้วก็มีแมงกะพรุนยำไทยนะครับของโปรดของคุณบู และอันนี้นางเอกของเรานะครับก็คือเป็ดกีตาร์กินพร้อมแป้งหมั่นโถแล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับ เดี๋ยวรอพระเอกอีกหนึ่งอย่างก็คือหมูหัน
แล้วกินหมดไหมเนี่ย
หมดป้าพี่นุช แม่กินหมดป้า
วันนี้วันเกิดเพื่อแม่
แม่ request เป็ดกีตาร์นะคะเมนูนางเอกอันนี้ให้แม่นะคะ
แล้วแม่คนนี้ ตามนั้น
ที่ หมุนเดี๋ยวนะคะ และอันนี้นะครับพระเอกมาถึงแล้วหมูหัน โอ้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  ใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ
พระเอกใหญ่สุด
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือ super family set ของเรา และนี่นะครับเราจะประเดิมนะครับ ชิมพระเอกของเรา ให้ท่านแม่ ชิ้นโตๆไอ้ ราดด้วยน้ำจิ้มนี้นะครับ
แม่ลองชิมเลย
นี่เดี๋ยวชนแก้วกินเป็นเพื่อนแม่ ชน
กรอบเกลียว
อร่อยไหมแม่ เทียบ ต่อมานะคะเป็ดกีตาร์นะครับ ให้มามาด้วย ถึงคิวของกระผมแล้ว และชิม ไม่เหมือนกินเป็ดปักกิ่ง อันนี้ก็คือว่ามีเนื้อด้วย แล้วก็มีหนังด้วย มันจะมีรสชาติเค็มๆมันๆหน่อย อร่อยมาก ชิมเลยฮะ
ต่างกับหมูหันไหม
ต่างก็คือถ้าเป็นหมูหันอ่ะ มันจะแบบกรอบบางไปเลย คล้ายๆกับหนังเป็ดปักกิ่ง แต่ว่าจะมันกว่า ส่วนอันเนี้ยมันจะความมันน้อยกว่า แต่ว่ามีเนื้อด้วย สัมผัสมันจะหนึบหนับกว่านะครับ และนี่นะครับเป๋าฮื้อนะครับ เจียนน้ำมันหอย น้ำชอบจิ้มซีฟู้ดขอจิ้มซีฟู้ดนิดนึง อันนี้ก็คือรู้สึกว่า หนึบหนับดึงดัง แล้วเป่าฮื้อก็คือว่าไม่เหนียวเลย อร่อยเหมือนเดิม รสชาติที่คุ้นเคย ต่อไปนะครับเรามาชิมแฮกึ้นกันนะครับ ปึ้ง แฮกึ้นก็คือ หนึบหนับเต็มปากเต็มคำชิ้นโตมาก ข้างในก็คือได้สัมผัสเนื้อกุ้งเต็มๆนะครับ ข้างนอกแป้งไม่หนามาก อร่อยมากเลยทุกคน
ผ่านไหม
ผ่าน เริ่มเหนื่อยละ น้ำด้วยฮะ น้ำด้วย ครับ และอันนี้นะครับ เมนูครอบครัวนะครับ เมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งกระเพาะปลาเนื้อปู อะไรนะ
กระเพาะปลาแท้แน่ๆใช่ไหม
อร่อยเหมือนเดิม
ไม่ใช่หนังหมูใช่ไหม
กระเพาะปลาแท้แล้วก็ที่นี่น้ำชอบอีกอย่างก็คือว่า ให้เนื้อปูเยอะ อร่อยหอม รสชาติก็จะเชงเชงสไตล์จีนๆนะครับ ต่อมา ปลากระพงนึ่งมะนาว อืม เราสั่งอันนี้มาแก้เลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือเปรี้ยว เผ็ดนิดๆอร่อย
ก็ไม่ใช่อาหารจีนนะดิ
แต่ว่าเนื้อปลามันนุ่มมากอันเนี้ยชอบมาทีไรก็สั่ง เด็ด และนี่นะฮะข้าวผัดปู เขามีเซตนี้มาให้ด้วยนะครับน้ำปลาพริกนะครับ นึกถึงสไตล์โต๊ะจีนสุดๆข้าวก็จะผัดมาแบบร่วนๆนะครับ อร่อยเหมือนเดิม ถ้างั้น กินอะไรอ่ะ
คนที่ไม่ยอมกินเนี่ยแหละสุดท้ายต้องมากินเอง คืออะไร
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนน้ำมันงา อร่อยนะตายทำไมไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ชอบกลัวแพ้ เฉียบนะ
เชียบ
ไหนกินพระเอกที่คุณบูชอบที่สุดของร้านนี้
เอาละนะ
เอาไมค์ไปใกล้ๆให้ทุกคนเห็นว่ามันกรอบแค่ไหนขอฟังเสียง เฉียบไหม
จะได้ยินไหม
น่าจะได้ยินได้ยินมาถึงนี่เฉียบนะ
เชียบ
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราขอจัดการพวกนี้ก่อนนะครับลุย ช้อนกลางอีกไหม ขอได้
หมูหมู นี่ กินแล้วนะ
เอาเลยลุย มันเป็นยังไงครับ
เต็มปากเลย
หมูกับเนื้อต่างกันไหม ตอนนี้นะครับเราก็ทานกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แม่ๆของเรานิดนึงนะครับ เริ่มจากใครก่อนแม่ก่อน
เจ้าของวันเกิดก่อน
อร่อยไหมฮะ
อร่อยอร่อยทุกอย่างค่ะ
อะไรอร่อยสุดฮะ
เป็ดกีตาร์
มีคนเขิน แม่บอกเป็ดกีตาร์เด็ดสุดมาวันนี้อะไรอร่อยสุดครับ
ก็อร่อยแทบทุกอย่างแหละ
ทุกอย่าง
อ่า
ทุกอย่างที่ลูกทำให้
นะ
ทุกอย่างที่ลูกทำให้เหรอครับ มีคนเขินแล้วสอง เอ่อพี่นุชครับอะไรอร่อยสุดครับ หมู หมูหันเหรอครับ คนสวยมักเขินนะครับ คนตลกแบบผมจะไม่เขินนะครับ เดี๋ยวเรากินกันต่อเลยครับ
แล้วคุณนะครับชอบอะไรสุด
น้ำหมอก็แน่นอนก็คือหมูหันร้านนี้ยืนหนึ่งในดวงใจเป็นพระเอก แล้วก็หมั่นโถก็คือ number one หมูหันหมั่นโถครับ ส่วนเป็ดกีตาร์นี่คือน้ำให้อันดับสอง ลองลงมาวันนี้ชอบเป๋าฮื้อ เพราะว่าเวลาไปกินร้านอื่นอ่ะ มันเหนียวแต่ร้านเนี้ยก็คือกินทีไรอ่ะเขาก็แบบรักษาคุณภาพ มันหนึบหนึบแต่ว่าไม่เหนียวอร่อยมากครับ
เราชอบอะไรสุดรู้ไหม
คุณบลูชอบอะไรครับ
ให้ทาย
หมูหันและแฮกึ้นถูกไหมครับ
แฮงขึ้น number one เลยวันนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชนะหมูหันได้ไงไม่รู้
เพราะว่ามันหนึบหนับใช่ไหมลูก
รู้สึกวันนี้มันทอดออกมาดี
ลูกเกือบเท่ากำปั้นนะมาแฮกึ้นร้านเนี้ยอร่อย ดังนั้นเชียบ
กินเลย เขินเหรอ เขินเหรอ แอบกินเป็ด
และนี่ก็ได้เวลาของหวานแล้วนะครับ มีโอนี่แปะกล้วย แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นแปะกล้วยนมสดนะครับของมาม่า แล้วก็อันนี้เป็นบัวลอยนมสดนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ อีกเดี๋ยวเราชิมทีละอย่างเลยละกันนะฮะ นี่ อันนี้โอนิแปะกล้วยของโปรดก็คือมาที่นี่เป็นเหมือน signature dish แบบจีนๆ ข้างบนเป็นเผือก แล้วก็อันนี้มีข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้เป็นแปะก๊วยนะครับ คำเดียวครบทุก combination อร่อยมาก เพราะว่าอันนี้ข้าวเหนียวจะหนึบหนึบแล้วก็เผือกไม่หวานมาก ส่วนแปะก๊วยก็คือเม็ดใหญ่มากนะคะ ที่นี่เหมือนแบบคัดไซส์มาแล้ว และนี่นะครับ บัวลอยนมสดข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้ แป้งข้างนอกเหมือนแป้งโมจิ หนึบหนึบข้างในเป็นไส้งาหอมหอม นมก็คือซดได้เรื่อยๆ ไม่หวานมาก อันนี้พี่นุ่นเป็นคน request นะครับแล้วทุกคนก็แย่งพี่นุ่น อุ่นท้องเฉียบมาก และแม่ๆนะครับ ช่วยชิมของหวานให้เราดูหน่อยนะครับ นี่มามองกล้องมองกล้อง เป็นไงฮะอร่อยไหม นี่มาบอกเฉียบ
เยี่ยมยอด
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เหมือนคันเล่น ไหนพูดใหม่สิ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเสียงพี่จอง
แซ่บอีหลี
ไม่แซ่บแบบหวาน
เราปล่อยแม่ๆเรากินไปนะครับ ทีนี้นะฮะ อันนี้มาถึงแล้วน้องหมูตัวนั้น น้องหมูในวันนั้นกลายเป็นหมูทอดกระเทียมในวันนี้ให้เราแล้วนะครับ ใหญ่มากดูดิเทียบกับเราหนึ่งสองสาม กี่ฝ่ามือน้ำเนี่ย จิ้ม
กินหมดชามไหมเนี่ย
แอบจะกินให้หมดเลย ชิมชิมชิม อร่อย เค็มเค็มมันมัน คือที่เนี่ยมันชอบตรงที่แบบเขาทำข้างในอ่ะเนื้อมันยังชุ่มๆอยู่ไม่แห้ง
ไม่แห้งใช่ไหม
ใช่ถือว่าเฉียบ อันนี้คือถ้าได้ซอสพริกก็คือเด็ดมากนะฮะทุกคน very good ครับ
เหมาหมดจานไปเลย ดูเขาตั้งใจมากเลยนะครับ
ช่วยยุนเจีย
Happy birthday อธิษฐานเลยค่ะ
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。
มีความสุขมากมาก
快乐快乐ขอบคุณมากค่ะ นุ่นไม่ประสานเสียงเลย มาเสียงเพราะแล้ว
และนี่ก็คือเค้กของคุณแม่ Happy Birthday Mommy โอ้ เอส แอนด์ พี นะครับ นี่ <laughs> ไหนดูซิข้างล่างเป็นยังไง
อ่านมาแล้ว
สมกับเป็นฝีมือของคุณแม่นะคะ ตัดได้ออกมาสวยงาม เดี๋ยวคนชิมจะเป็นคุณบลูนะครับ
ให้แม่สิ
แม่ไม่กินแม่บอกแม่ไม่ไหว ชิมคำเล็กๆ แม่จะใช้มีดกินซะแล้ว
ไม่ไม่กินเอา ทำใหญ่มาก
โอ้ปากใหญ่มาก
แซวเหรอแซวเหรออร่อยไหมแม่อร่อยไหมฮะ
เข้มข้น
ช็อกโกแลตฟรัดนะครับ ที่เหลือของบลูนะครับ นี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ร่ำรวยโภชนาวันนี้อร่อยไหมทุกคน เอ้บ๊ายบาย กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ เอ็น บี Happy Hour ช่อง เอ็น บี ออลาด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย